เอียด สวัสดีครับ ผมกันต์ กันตถาวรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุด ดีที่สุด และทันสมัยที่สุดของประเทศไทยครับ นี่คือ The Icon House ครับ พอเห็นอย่างเงี้ยไม่น่าเชื่อเลยว่านี่คือโรงเรียนคอนเซปต์นะครับ ที่เราเห็นตรงนี้คือ King of the Industry เพราะว่าเราเคลมว่านี่คืออันดับหนึ่งของประเทศไทย และที่สำคัญนี่คือแลนด์มาร์คของความสำเร็จ มันเป็นแลนด์มาร์คได้อย่างไรทำไมเราถึงพูดแบบนี้ไปดูข้างในกันครับ เปิดตัวเลยแล้วกันนะครับ ผมมาดูการตลาดช่วย The ICON Group ที่เห็นนั่งอยู่ตรงนี้ คุณอย่าคิดว่าเราขยันทำงาน ทุกอย่างคือการเซตทั้งสิ้น นี่นี่นี่เล่นเกม เล่นเกม นี่คุยกับแฟนอยู่เอ๊ะเป็นไงหยอกเล่นหยอกเล่น การเรียนรู้ต่างๆ ก็คือเราจับมือทำนะครับ สอนทำจนทำเป็นเลย นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงเป็นบริษัทที่ขายออนไลน์เป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะไอ้นี่ใครพรีเซนเตอร์ทำไมคุณไม่เลือกคนดีๆอ่ะ คนดีๆมีตั้งเยอะแยะ เอานี่ทำไมอ่ะ ถ้าคุณมีเวลาสัก1 ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะทำคลิปแฉความชั่วร้ายของพรีเซนเตอร์คนนี้ให้พวกคุณได้รู้ <laughs> คุณบอยพรีเซนเตอร์ซิปเวย์เป็นผลิตภัณฑ์นะครับเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวท็อปเลยแล้วกันของ The ICON Group นะฮะ นี่คือออฟฟิศแรกที่เราเห็นใช้คำว่าเป็นออฟฟิศแล้วกัน เปิดเข้าไป สวัสดีครับ อันนี้ห้องอะไรอะพี่ ห้องเชือด นี่นี่ไงออฟฟิศแรกมาถึงเจอห้องเชือดเลยทำไมที่นี่เป็นไงบ้างพี่
ไม่ค่อยได้นอนฮะ
ไม่ค่อยได้นอน ประโยคบอกเล่าที่เป็นความในใจเล็กๆ คือเราทำงานกันหนักแหละ คลิปนี้ที่เราถ่ายอยู่ ภาพนิ่งต่างๆ ที่เราเห็นรวมไปถึงการออกอีเวนต์ต่างๆ ก็พวกพี่ด้วย เช่นกัน เนื่องจากว่าเรามี production ที่เป็น in-house เพราะฉะนั้นนี่คือการอำนวยความสะดวกให้กับตัวแทนจำหน่าย นี่ก็คือ The Icon House ชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูชั้น2กันแล้วกัน ไปครับ
พี่กันยังไม่ได้อวดรางวัลเลยครับผม
อ้าวไม่บอกแต่ต้นนะ โอ้
เดินเลยเคาน์เตอร์มาแล้ว
โอ้มืออาชีพ พวกเรามืออาชีพ ทีมงานอยากให้อวดรางวัลที่เราได้มาบูมกลูต้าช็อตอันนี้คือล่าสุดเลยนี่ใช่ไหม อ๋อจาก Hello Beauty Awards นะครับ อันนี้คือเราได้รางวัลมาจริง ๆ นะครับ ให้เห็นถึงมาตรฐานที่เราได้ เพราะฉะนั้นในการทำธุรกิจแบบนี้สินค้าต้องดี อันนี้คือความสำคัญอันดับหนึ่งเลย มาที่ชั้น 2 ครับ ห้องแรกเลย อันนี้คือห้องประชุมย่อย ถัดจากโซนนี้นี่คือ working space ครับ เอาไว้สำหรับคุยกับลูกค้า นี่ขออนุญาตถอยมา ถอยมา ถอยมา คุณเห็นไหมครับ ความชั่วมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง Platinum Lounge แน่นอนคือจะต้องเป็นคนระดับ Platinum เท่านั้น ถึงจะเข้าได้ครับ แล้วผมเข้าไม่ได้เหรอ
ได้ทุกคนครับ
เข้าได้ทุกคน ยกเว้นผม ชีวิต นี่ผมเป็นผู้บริหารจริงหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะมีการถ่ายงานกันอยู่ข้างในด้วย อ๋อ ตากล้องครับคุณต้องถ่ายผมฮะคุณไม่ได้ถ่ายน้องเขาฮะคุณกล้องไปอย่างนี้ตลอดเลยคุณไม่ใช่คนดีเลยครับก็คือในหนึ่งกระปุกเนี่ยก็คือมันก็จะมีส่วนผสมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นทั้งนั้นถามน้องดีกว่าเนาะดีไหมมีแฟนไหมฮะ
มีแล้วค่ะ
สบายใจนะสบายใจนะโอเคขอบคุณครับขออภัยที่รบกวน <laughs> ขอบคุณครับถ่ายผมสิถ่ายผมสิอะไรอ่ะเล่าเลยนะ ขอโทษนะครับ และนี่คือพรีเซนเตอร์ของเราอีกหนึ่งคนครับของบูมกลูต้าช็อตน่าจะได้เห็นโฆษณากันไปแล้วนะครับพี่โดมก็ไม่ใช่คนดีนะเอาจริงๆแล้วนะ เฮ้ยผมรู้แล้วเราทำคลิปสักคลิปหนึ่งไหมเราพรีเซนเตอร์ทั้ง3คนคุณป้องคุณโดมคุณบอยมาให้ผมสัมภาษณ์ดีไหมคลิปนี้ผมว่า10 ล้านวิวเอาจริงๆคือให้แชร์กันทั้งหมดอ่ะนี่คือห้องการเรียนรู้ของ The Icon House ครับที่จุคนได้ประมาณ300กว่าคนไปชั้น4ครับเท่าที่เห็น ฟิตเนส สแกนให้ผมทีครับผม
ไปครับ
คุณสแกนได้
ครับผม
ผมสแกนไม่ได้
ทุกคนครับ
ยกเว้นผมคนเดียว ดีละชีวิตฟิตเนสที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับผู้บริหารทุกคนของเรานะครับและตัวแทนระดับแพลตินัมด้วยสามารถมาใช้ได้นะครับเพื่อให้สุขภาพของพวกคุณดีห้องที่อยู่ตรงนี้ครับนี่คือสมรภูมิไอเดียเลยผู้บริหารทุกท่านก็ต้องมาประชุมที่นี่เป็นการระดมมันสมองการระดมไอเดียกันนะครับ นี่คือโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทันสมัยที่สุดและทำให้พวกคุณทำงานง่ายที่สุดนี่ไม่ใช่ต้นตอของความสำเร็จทั้งหมดว่าทำไมเราถึงประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจการขายของออนไลน์แต่มีอีกที่หนึ่งที่เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูและนี่แหละครับคือต้นเหตุจริงๆว่าทำไมเราถึงประสบความสำเร็จกัน โอ้ มาถึงแล้วฮะ The Icon Warehouse ครับนี่ดูจากด้านนอกนี่ใช้คำว่าโคตรใหญ่เลยแล้วกันเป็นครั้งแรกที่ได้มาเลยเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูข้างในแล้วกันว่าได้มาตรฐานหรือเปล่าเอ้ยใหญ่จริงหรือเปล่าหรือข้างในเป็นอะไรเอ้ยเปล่าๆหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไปขึ้น แม่นี่ขี่สกูตเตอร์มาจะครบ3วันแล้วนะครับ มาจนถึงตอนนี้ครับทั้งผมเองและคนที่ดูคลิปนี้อยู่น่าจะได้เห็นถึงมาตรฐานที่ The iCon Group มีให้กับพวกคุณไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าลูกค้าทุกคนแล้วนะครับนี่คือพื้นที่มากกว่า 3,000 ตารางเมตรและสามารถรองรับสินค้าได้มากกว่า 5 ล้านชิ้น แต่เท่าที่เห็นนะครับจากอัตราการเจริญเติบโตเท่าที่ผมคิดได้ ก็ไม่พออยู่ดีดีไม่ดีปีหน้าเราอาจจะต้องสร้างกันเพิ่มอีกนะครับคุณได้เห็นการเจริญเติบโตแบบนี้แล้วครับนี่เป็นการตอกย้ำเลยว่านี่คือบริษัทขายสินค้าออนไลน์อันดับหนึ่งของประเทศไทยจริงๆ โอ้โห เรียกได้ว่าวันนี้เต็มวันนะครับอ่ะ The Icon Warehouse ครับ เห็นได้เลยว่าเดินทางสะดวก แต่ที่สำคัญคุณไม่ต้องเดินทางมาด้วยซ้ำผมพามาดูเฉยๆครับว่าที่นี่ได้รับมาตรฐานในการเก็บสินค้าจริงๆ วัสดุที่ใช้ก่อสร้างของ Warehouse แห่งนี้ครับเป็นระบบ Food Grade เลย เพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่าสินค้าปลอดภัย ได้มาตรฐานและได้คุณภาพ ผมเข้ามาดูแลในเรื่องของการตลาดด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นคลิปที่มีการกระถาวรอยู่เป็นประจำถามว่าเบื่อแล้วทำอะไรได้ไหม คุณทำไม่ได้ครับ คุณต้องทำใจอย่างเดียว ไว้แค่นี้แล้วกันกลับบ้านดีกว่า มีลูกต้องดูแลนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บายครับ